สรุปเนื้อหาของ Galaxy Rescue Force Voice Drama ตอนที่ 3 ก็ จะเป็น <coughs> ตัวสำคัญของตอนนี้ก็ เรื่องราวของอันโดรเมลอสที่ มีคนใส่ เกราะของเผ่าของอันโดรเมลอสนี่มีอยู่ 3 คนก็มี ซีซ่า แล้วก็โซฟี่แล้วก็อะไรนะคนสุดท้ายบูโนวาคือ อันโดรเมลอสคนปัจจุบัน แล้วนะครับ แล้วก็ มีเนื้อหาว่าแต่ละคนเข้ามาอยู่หน่วย Galaxy Rescue Force ได้ยังไงก็ ริบูทก็ทาโร่แนะนำมาโซระก็ ฮิคาริแนะนำมาแล้วก็ อันโดรเมลอสก็ องค์หญิงอีซาน่าแนะนำมาก็ประมาณนี้แหละครับ